สวัสดีครับผมโอ้โหทำรีวิวแต่เช้านะนี่ก็เป็นรุ่นพิเศษฮะรุ่นลายขาวดำนะฮะเรียกว่าอะไรขาวดำเป็นทรง Les Paul นะครับอันนี้เป็นติ๊กเกอร์นะเราทำติ๊กเกอร์ติดแล้วก็พ่นแลกเกอร์ทำสีขาวนะฮะอันนี้สวยงามเสียงดีนะครับผมราคาก็เปิดตัวที่ ห้าพันเก้าร้อย เองฮะก็จะมีของแถมมี แจกแจ็คไร้สายฟรีเนาะเดี๋ยวฟังเสียงได้นะฮะนี่ก็เป็นกีตาร์ของแบรนด์ T นะ T E T T ฝากด้วยนะครับผมก็สินค้าดีมีคุณภาพนะครับของเราจะมีโปรโมชั่นแถมกระเป๋าให้นะอย่างหนาแล้วครับก็มี สายสะพายแล้วก็ pick แล้วก็สายแจ็คนะฮะแล้วก็มีสายกีตาร์ไฟฟ้าหนึ่งชุดแล้วก็ pick ที่เก็บ pick นะครับแล้วก็มีแจ็คไร้สายแจกฟรีครับแล้วพร้อมส่งฟรีเราก็มีปลายทางนะครับก็เก็บเพียงห้าร้อยบาทนะครับเป็นค่าใช้จ่ายแล้วก็ที่เหลือไปเก็บปลายทางคุณภาพดีนะครับ ห้าพันเก้าร้อย เองไม่แพงนะครับผมสนใจทักที่ร้านพะเยามิวสิคเราผลิตกีตาร์เองนะครับเป็นกีตาร์แบรนด์ไทยนะฮะเดี๋ยวลองฟัง sound ดูนะครับผมนี่ต่อได้กับเอฟเฟกเล็กนะฮะแล้วแต่เอฟใหญ่นะฮะเราต่อเข้าไปแจ็คไร้สายที่เรานี่มีคุณภาพมากเสียงชัดเจนนะฮะอยู่ที่เราปรับเนาะ amp นี่เราก็ใช้เป็น amp ประกอบนะฮะเป็น amp กีตาร์โปร่งอาจจะเสียงไม่ใสจริงๆเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ sound ดูนะเพลงใหม่ล่าสุดนะครับชื่อเพลง หนุ่มอกหัก มองท้องฟ้าแล้วมองพื้นน้ำ ใจมันเหงาแทบขาดลำพัน เป็นง่ายครับ ทอดสายตาเหลียวมองภาพวันนั้น ที่ฉัน ได้เจอเธอนี่อยู่ในคีย์ minor คีย์ C นะครับโอ้โหไม่ไม่ยากเพลงของเราก็เป็นเพลงไม่มีลิขสิทธิ์ครับเราก็เอาไปเล่นได้นะครับเล่นง่ายด้วยครับก็ถ้าถูกใจหลายๆเพลงที่เราทำอัลบั้มมาเนาะเพราะว่าเราจะทำอัลบั้มเพลงนี้เพื่อขายสินค้า <laughs> แบรนด์ทีนะครับไงช่วยกันอุดหนุนนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับสินค้าเราไม่ได้แพงนะมีคุณภาพนะครับผมเราทำมานะครับให้ให้ดูข้างหลังอะไรเนาะโอ้โหรู้สึก <laughs> ช่างกล้องจะ ไม่ค่อยถูกใจโอเคนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมถ้าสนใจทักมาเลยครับเราจัดส่งรับประกันคุณภาพไปถึงท่านแน่นอนแล้วก็ถ้าถึงถ้ามีแตกหักเสียหายเรารับประกันคืนเงินเลยครับแต่นี่เรารับประกันให้สินค้าถึงเอาไว้เล่นออกงานได้สบายมากครับเล่นมืออาชีพเล่น งานโรงเรียนเล่นอะไรต่างๆได้โอ้ไม่แพ้ใครแน่นอนเดี๋ยวฟัง sound ตอนโซโล่นะครับผม ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับพบกีตาร์แบรนด์ทีนะครับกับเพลงใหม่ๆนะครับในอัลบั้มนะครับแนะนำกีตาร์แล้วสนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับไม่ผิดหวังนะครับไม่กีตาร์ไม่เหมือนใครนะครับรับรองว่าไม่มีใครเหมือนเรานะฮะโอเคนะครับฝากด้วยนะครับบ๊ายบายครับ